ผมนี่นี่ว่า โอ้แจ้นี่หนูบ่ฮู้ว่าซั่น
สวัสดีพี่น้อง
บ่ฮู้ก็คือบ่บอก
นี่ครับปั่นพูดเมื่อนี้ว่าไปฟังเนี่ย
เอาจนรถ
นี่หัวนี่ก็ไว้สั่นเลยครับนี่
หมูหมูหนักหลายปานใด
เอาไปเบี้ยวะ
หัวนี่มันแปด
เอ้า
ร้อยโลอยู่ว่ะ
รถมันแค่นี่ข่อยอยู่สา
ร้อยโลบ่
ครับผม
แม่นบ่น่ะข่อยก็
อันนี้
เอาไปต้มด้วย
อยู่สาแม่นบ่
บ่ได้ซื้อจักบาทเนาะ
ฮะ
เอาซะวะ
โมเมนต์ก็เอาไปเลือกแต่ครับ
ต้มรส นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศครับ บู๊ เฮ็ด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 โอ้เต้นน้ำเต้นน้ำ เฮ็ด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 โอ้ อาพี่น้องนะ ว่ามันถือเรียก <laughs> นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศครับ นี่คือหมู หมูร้อยร้อยสามสิบโลบ่เพิ่นว่า
ร้อยแปดสิบเนาะ เกือบสองร้อยเนาะต้องใหญ่เนาะ
นี่ครับผมสีย่างครับผมนี่ครับ
ปาด ร้อยแปดสิบ
ไปเลยนี่ครับสีย่าง
แม่แปดสองร้อย ร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโลเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่ห้าสิบขึ้นนั่นมั้ง
เนี่ยติดกระดูกลอกมาเนี่ยครับ
แย่แล้วเนาะ ร่วมหมด
นี่ครับพี่น้องมาเบิ่ง
ย่าง นี่จวดจวดได้บ้างครับ
โอ้ ย
เดี๋ยวจวดได้บ้าง
โอ้ยก็อยากฟ้อนเนี่ยบ้าน บ้านปีใหม่เว้ย โอ้ยพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เพิ่น เป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับ
เอาบ่มีแนวใส่อีกบ่นี่เก็บไว้บ่เนี่ย
เพิ่นให้ฟรีครับร้อยกิโลครับ
พอละไอ้มันติดกระดูกมันแข็ง
สวรรค์นี่
มันบ่นี่
ไอ้เขาเอื้อนถ้าเป็นเนี่ยกับเนี่ยเศษไหมนี่นี่ลอยออกจากหนังโอ้ลอยออกจากกระดูก เห็นไหม
พ่อละบ่นี่เอาอีกบ่
โค้งมานี่
พอแล้วครับนี่เราไปย่างมันไปหมักกัน ลอยออกจากซี่โครง
โอ้ย นี่ครับพี่น้อง มันตับครับ ตับมันหวานครับพี่น้องครับ มื้อนี้สไตล์บ้านๆได้มีโอกาสได้มา เอ่อกินหมูนะครับ หมูปลานะครับบางคนอาจจะโลกสวยนะครับก็ต้องขออภัยด้วย นี่ฮะ หมูประมาณร้อยร้อยสามสิบโลครับตัวนี้ถือว่าอายุหลายนะครับ นี่พี่น้อง ตับมันเสียนมาเลย ตับมันหวานครับพี่น้อง แก้วขมครับนี่ เห็นบ่นี่ นี่ฮะ อือหือ นี่ฮะ อันนี้ย้ำว่าหมูหมูตัวนี้เป็น หมูที่แบบ แก่แล้ว แก่ชราแล้วนะครับ บ่ได้ฆ่าเด้อพี่น้อง ก็คือมันเบิดลมหายใจนะครับเฮาก็เบิ่งมันนั่นล่ะ มันเบิดลมหายใจเอาเอง นี่ฮะสำหรับผู้ใดมักย่างมักหยัง สุดยอดเลยครับ นี่ฮะ มาดูครับส่วนย่างครับส่วนย่างโอ้พี่น้อง อือหือเยี่ยมเลยครับ โอ้ยพุ่นนะ
บวงลงไปท้องหน้าหรอวะ
น้ำลายแตกเลยพี่น้อง
ยังอะไรยังมันหนีบยังมันหนีบเนี่ย
โอ้ย ส่วนย่างครับที่จริงก็มาย่างนะพี่น้อง
มัดไว้บ่มันเป็นแนวบ่
โอ้สุดยอดเลย
เป็นยังไง รสชาติ
สุดยอดคนคนหมักไหม
เอาชิมดูทางชิมดู
คนหมักไหม
ชิมเบิ้ง
อย่าอ้าปากกว้างได้ออยากไงเพิ่น
แซ่บหอม
เป็นยังไง
ในการ ฮะ
เอาหนุ่มกว่านี้ปะ
เยี่ยม
เข้ม
บ่เพียม
<laughs> อย่าว่าเถอะ ไม่ละบุญ คีบขึ้นมาใส่อีก นี่ครับปั่นพูดเมื่อนี้บอกให้ฟังเนี่ย
เอาจนรถ
นี่หัวนี่ก็ไว้สั่นเลยครับนี่
หมูหมูหนักหลายปานใด
หัวนี่วันแปด อืมร้อยโลอยู่ว่ะ
ร้อยโลบ่
ครับผม
อันนี้
เอาไปต้มด้วย
บ่ได้ซื้อจักบาทเนาะ
ฮะ บ่แม่นก็เอาไปแล้วแต่ครับ
ต้มรส